จุ๊บจะปล่อยสาธารณะอีกไอ้นุชเหมือนเรานั่น อ๋อ รู้ป่ะ
สวยงาม
ทางรถไฟข้างล่าง
ใช่ครับ
ทางรถไฟ
ปราณบุรี
3 กิโล
โกปีสุดท้ายเลยเขาบอกน้องเขาบอกเลยครับ ตลาดปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตรงนี้ไม่มีที่จอดรถยนต์ต้องเดินเล็กน้อยครับ โกปีปราณครับเจอแล้วครับ โอ้โหตรงนี้ โกปีปราณ มาครับมา โอ้มีติ่มซำด้วยลูก
รับส้มแล้วก็เนื้อบอก โอเค สำหรับสองท่านพร้อมข้าว
โอ้โหร้านก็สวยงาม โกปีปราณบุรีนะครับ เดี๋ยวรอชิมรสชาติอาหารครับผม กะเพราหมูแห้งนะครับแห้งแล้วก็เครื่องดื่มชุดแรกมาแล้วครับโกปีกับชาร้อน ผัดไทยกุ้งสดข้าวหมูแดงหมูกรอบ ขนมจีบซาลาเปาโจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ไข่อ้อมีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
เอาไอ้นี่
คนแล้วนะครับ
มันไม่สุก
ข้าวเก๋า พรีเมียมนะครับ
ไม่สวย
ชิ้นละ25 บาท2ชิ้น50ชิ้นละ30 บาทครับ
ไม่สวย
สองชิ้นก็60 60พรีเมียม อาหารอร่อยครับ เดินทางต่อครับปตท.บางสะพานขาล่องใต้นะครับ ขณะนี้เวลา 10:32 นาทีครับ บอกเพื่อนรัชตะ มานะ คราวหน้าค่อยแวะนะครับ คราวนี้ รีบกลับบ้านก่อนครับผม